สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Mido Multifort M Chronometer เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็นรุ่นล่าสุดของแบรนด์ Mido ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานมากนะครับก็เป็นการเปิดตัวรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็มาทีเดียวหลากหลายสีสันหลากหลายรุ่นย่อยเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจที่สุดของซีรีส์นี้เนี่ยก็คือรุ่นที่มันเป็นตัวเครื่อง chronometer นั่นเองนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นการใช้เครื่องที่มาตรฐานสูงแบบมากๆนะครับ ความเที่ยงตรงนี่คือถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าตาที่ค่อนข้างจะโดดเด่น แล้วก็มี detail หลายอย่างที่อยากจะมาให้ดูกันด้วยวันนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มที่ตัวหน้าปัดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยเรือนนี้จะสังเกตเห็นว่ามีความพิเศษมากๆตรงที่มันจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มันจะมีการเล่นลวดลายเป็นแนวตั้งนะครับ เพราะว่าใครที่เป็นแฟนๆ Mido จะรู้ดีนะว่าตระกูล Multifort เนี่ยดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะใช้องค์ประกอบของเส้นแนวตั้งซะเยอะนะครับ เรียกว่าเป็นกิมมิคของรุ่น Multifort เลยก็ว่าได้นะ ที่แบบมันจะต้องมีเส้นแนวตั้งอยู่เรื่อยๆอ่ะซึ่งบางรุ่นเขาก็จะเลือกใช้เส้นแนวตั้งที่มันเป็นเส้นชัดๆไปเลยนะครับ มีการขัดลาย Côte de Genève แนวตั้งไปเลยแบบนี้นะ แต่ว่าเรือนนี้เนี่ยก็มีการทำเป็นลาย satin finish แบบเป็นแนวเส้นผมบางๆนะครับอย่างนี้นะ ดังนั้นเวลาเรามองในสภาพแสงปกติเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่ได้เห็นการสะท้อนแสงแนวตั้งชัดมากนะครับ คือบางมุมเนี่ยจะดูเป็นหน้าปัดสีแบบดำๆไปเลยอะดูไม่ค่อยเขียวเลย แต่ถ้าเกิดหมุนไปเจอแสงดีๆบางมุมนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะว่ามันจะมีลายเส้นแนวตั้งเนี่ยชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็สีเขียวเนี่ยมันจะค่อยๆออกมามากขึ้นมากขึ้นตามมุมตกกระทบนะครับ ซึ่งเรือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเรือนที่หน้าปัดเล่นแสงได้ดีมากๆนะครับ คือดีขนาดที่ว่าบางมุมอ่ะสีมันเปลี่ยนแบบเป็นดำเข้มไปเลยนะแบบนี้นะ แล้วก็หมุนไปหมุนมามันจะเป็นเขียว metallic แบบเขียวแบบเขียวจริงจังมากๆแบบนี้นะครับ แต่บางมุมก็จะแบบเป็นเขียวตุ่นๆเขียวมืดๆนะครับ คือเปลี่ยนมุมไปเปลี่ยนมุมมานี่คือเฉดเปลี่ยนไปตามสภาพที่แสงมาตกกระทบจริงจังมากๆเลยนะครับ ซึ่งความ metallic ของมันเนี่ยก็คือเป็น metallic ที่แบบมันสะท้อนแสงแรงมากด้วยนะ คือถ้าเกิดให้เห็นภาพนะครับ ผมอะถอดนาฬิกาอย่างเงี้ยวางไว้นะครับ แล้วผมก็มองไปที่หน้าปัดนาฬิกาใช่ไหมครับ แล้วผมก็เดินไปมาแค่เอาตอนเดินผ่านนะแล้วมองนาฬิกาไว้อะหน้าปัดมันเปลี่ยนสีไปประมาณ 3-4 เฉดแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปจับนาฬิกาเลยนะ จากมุมมองแค่เราเดินผ่านเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเรียกได้ว่าเป็นหน้าปัดที่มันสะท้อนแสง มันเล่นแสง มันเปลี่ยนสีสันได้แวววาวที่สุดเรือนหนึ่งของ Mido เลยนะครับ อันนี้หน้าปัดทำมาได้เก๋ดีมากเลย โดยตัวเฉดเนี่ยก็จะมีการ gradient จากสีดำด้านนอกเนี่ยเข้ามาเป็นสีเขียวเข้มๆด้านในนะครับ ตัว lume เนี่ยมีมาให้เป็นสีแบบครีมๆหน่อยนะครับ เป็นแนววินเทจนิดนึงนะ เป็น Super-LumiNova นะครับ เข้าที่มืดก็เรืองแสงขึ้นมาได้ค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ตามภาษา lume จาก Swiss นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่เลย แล้วก็ marker เนี่ยจะมีการเล่นดีไซน์เป็นแบบเม็ดกลมๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับนาฬิกาดำน้ำนิดนึง แต่ว่าตรงหลัก 12 6 9 ก็จะให้ตัวเลขมาด้วยแบบนี้นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีช่องวันที่มาให้ใหญ่ๆเลยนะครับ การใช้งานตัวเครื่องเนี่ยสามารถหมุนคลายเม็ดมะยมออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็น screw down crown นะพอหมุนมาเสร็จปั๊บเนี่ยหมุนขึ้นนะครับเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลย feeling การขึ้นลานมันจะแบบหนืดๆนิดนึงนะครับดูแบบมีความแข็งแรงหน่อยนะครับดึงออกมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนขึ้นหมุนลงเพื่อตั้งช่องวันที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยเป็นการหมุนตั้งเวลานะครับอันนี้ก็ ฟังก์ชันใช้งานพื้นฐานเลย โดยที่แน่นอนนะครับว่าไฮไลท์ของเรือนนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเครื่องนั่นเองนะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะใช้ Mido Caliber 80 นะครับ โดยที่มันก็มีพื้นฐานมาจากเครื่อง ETA C07.821 นะครับ เป็นเครื่อง ETA ที่มีการปรับแต่งแล้วก็จูนให้แบบมันเดินได้อย่างเที่ยงตรง แล้วก็ได้รับมาตรฐาน Chronometer Certificate นะครับ ก็คือ COSC นั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ยวันวันหนึ่งอ่ะมันจะคลาดเคลื่อนประมาณสัก-4ถึงบวก6วินาทีต่อวันเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับความคลาดเคลื่อนของนาฬิกาทั่วไปแบบ Swiss ที่ราคาใกล้ๆกันอ่ะ3-4หมื่นอย่างเงี้ย อันนั้นมันอาจจะคลาดเคลื่อนประมาณสัก-10ถึงบวก10หรือว่ามากกว่านั้นประมาณหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าเดินตรงกว่าปกติประมาณเกือบเท่าตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมันเป็นข้อดียังไงผมอธิบายแบบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดนาฬิกามันคลาดเคลื่อนในระดับประมาณสักวันหนึ่ง10ถึง20 วินะครับ ถ้าเกิดเราใส่นาฬิกาเรือนนั้นไปอ่ะแล้วมันผ่านไปสัก 10 วันนะครับ มันก็จะคลาดเคลื่อนประมาณ 200 วิละ ก็คือประมาณ 3 นาที ถ้าเกิดใส่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มันก็จะคลาดเคลื่อนประมาณ 300 วินาทีนะครับ หาร 60 วินะ ก็ตีว่าประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็คือในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย เข็มมันจะเดินเพี้ยนไปประมาณ 5 นาทีเลยอะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ใช้งานไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ได้มีการเอามาตั้งค่าอะไรนะครับ ผ่านไปสักเดือน 2 เดือนเนี่ย เวลามันจะเริ่มเพี้ยนจนแบบเริ่มมีนัยยะละนะครับ ถ้าเกิดใครจะไปเข้าทำงานที่ออฟฟิศต้องเข้าก่อน 10 โมงเนี่ย บางทีเห็นเวลามันแบบอ่ะตอนนี้มัน 10 โมงอยู่นะครับยังทัน แต่จริงๆ มันอาจจะ 10 โมง 10 นาทีแล้วอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของนาฬิกาออโต้ที่ปกติก็ต้องบอกว่านาฬิกาโดยพื้นฐานมันจะคลาดเคลื่อน 10-20 วิกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ คือจริงๆ rate 10-20 วิเนี่ยถือว่าเป็น rate ที่ดีมากๆเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเอาแบบเครื่องมาตรฐานทั่วไปอ่ะราคาแบบไม่เกิน 2-3 หมื่นนะครับ เราจะเจอบวกลบ 20 วิ 30 วิต่อวันได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็น chronometer แล้วแบบมันคลาดเคลื่อนวันหนึ่งประมาณสัก 3 วิถึง 5 วิเท่านั้นอ่ะ หมายความว่าพอผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มันอาจจะคลาดเคลื่อนเนี่ยยังไม่ถึง 100 วินาทีเลยนะครับ ก็คือตีว่าประมาณนาที 2 นาทีอ่ะคลาดเคลื่อนไม่เกินประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความไว้ใจความแม่นยำนะครับแล้วก็ความสบายใจในการใช้งานเนี่ยนาฬิกาแนว chronometer จะดีกว่าอยู่แล้วนะ ก็คือไม่ว่าเราจะเอาไว้เก็บไว้นานแค่ไหนเวลาหยิบออกมาใส่ปั๊บเนี่ยมันไม่ต้องมาคอยตั้งเวลาไม่ต้องมาคอยกังวลว่าเวลามันจะเพี้ยนเยอะนะครับ ก็ถือว่าประหยัดเวลาในการตั้งค่าแล้วก็สะดวกในการใช้งานมากกว่านาฬิกาปกติแน่นอนนะครับ อันนี้ผมฟันธงได้เลยนะ แต่จุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเกี่ยวกับเรือนนี้นะครับก็คือมันเป็นเครื่อง Swiss ที่เป็นความถี่ 21,600 vph นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนาฬิกา Swiss มักจะใช้ความถี่ประมาณ 28,800 vph กันนะครับ ซึ่งความถี่ระดับ 28,000เนี่ยเข็มมันจะเดินเนียนกว่านี้นะครับ ซึ่งพอมันเหลือความถี่ประมาณ 21,000เนี่ย เข็มมันก็จะกระดิกแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ซึ่งแบบบางคนอาจจะรู้สึกได้ประมาณหนึ่งนะว่ามันจะมีความกระโดดกระโดด มีความแบบวิ่งแบบกึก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 มีความขยับเข็มในแต่ละวินาทีประมาณหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยสำหรับคนที่จริงจังเรื่องการมองเข็มชอบเข็ม smooth smooth ก็อาจจะรู้สึกได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแบบ ไม่ได้สังเกตมากนะหรือว่าถ้าเกิดผมไม่ได้พูดประเด็นนี้เลยเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนที่เน้นใช้งานนาฬิกาแบบ casual หรือว่าใช้งานดูเวลาจริงจังไม่ได้มานั่งมองเข็มมันกวาดมากๆนะครับอาจจะไม่ได้รู้สึกสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันก็ปกติดีนะครับไม่ได้ต่างอะไรกับ 28,000 เท่าไหร่อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนนะครับแต่ผมก็ต้องเอามาบอกไว้ก่อนนะจะได้ไม่ได้คาดหวังว่าเข็มมันจะเดินเนียนเหมือนกับเครื่อง 28,000 นะครับโดยตัวเครื่องนี้เนี่ยพอมันเป็น COSC ปั๊บเนี่ยทาง Mido ก็มีการเพิ่มการรับประกันด้วยนะอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับคือปกตินาฬิกา Mido เนี่ยถ้าเกิดเป็นเครื่อง auto ก็รับประกัน 2 ปีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะครอบคลุมในการใช้งานเบื้องต้นนะครับแต่พอมันเป็น chronometer แล้วปั๊บเนี่ยเขาบวกให้อีก 3 ปีเลยนะก็คือเรือนเนี่ยมีการรับประกัน 5 ปีเลยนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับในนาฬิกางบประมาณราคาแบบไม่ถึง 50,000นะแต่ว่าได้รับการรับประกัน 5 ปีเนี่ยถือว่าใช้งานได้อย่างสบายใจอุ่นใจสุดๆไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวเครื่องนะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยเป็นทรงโค้งๆโดมๆแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น sapphire crystal ด้วยนะซึ่งในสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามีการเคลือบ anti reflect coating มาให้ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับก็จริงๆถือว่าเป็นการเคลือบมาให้เยอะมากกว่าปกติแล้วนะครับแต่ว่าเรือนนี้มันยังตัดแสงได้แบบยังไม่ได้หายเกลี้ยงนะคือส่วนหนึ่งเนี่ยกระจกทรงโค้งๆโดมๆแบบนี้มันตัดแสงยากอยู่แล้วนะอันนี้ผมเข้าใจเขาได้นะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้เคลือบมามากแค่ไหนมันก็ยังพอเห็นการสะท้อนเห็นสิ่งรอบๆเนี่ยสะท้อนเข้าหน้าปัดอยู่บ้างนะครับแต่ถือว่าโอเคมากๆในระดับหนึ่งแล้วนะอันนี้มองบางมุมก็เห็นหน้าปัดได้เคลียร์ดีเห็นสีเขียวได้ชัดเจนดีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าโอเคอ่ะพอยอมรับได้นะครับรายละเอียดหน้าปัดก็ประมาณนี้เลยมาดูขนาด case size กันหน่อยนะขนาด case size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42 มิลความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12.2 นะครับส่วน lug to lug เนี่ยผมขอวัดจากส่วนที่ยื่นที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 50 มิลนะครับส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ประมาณ 138 กรัมนะอันนี้ผมตัดสายไปเยอะเหมือนกันนะครับน้ำหนักจริงของเขาเนี่ยมันจะประมาณ 160 กรัมนะครับอันนี้ก็ลองประมาณกันดูนะว่าเพื่อนๆเติมข้อเข้าไปมากน้อยแค่ไหนส่วนตัวสายเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าทำมาได้ดีนะคือ Mido เนี่ยจริงๆคุณภาพวัสดุทำมาดีมากอยู่แล้วนะครับเรื่องตัวเคสทรงเคสนะครับก็การขัดเงาขัดด้านเนี่ยโอเคเลยนะครับเรื่อง texture ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเราดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าความละเอียดนี่คือละเอียดดีมากนะครับเหลี่ยมมุมก็ดีนะเรือนนี้ถือว่ามีความคมระดับหนึ่งส่วนลิงก์สายก็ขัดเงามาดีนะครับแต่สังเกตดูนิดนึงนะว่าลิงก์แต่ละข้อเขาอ่ะค่อนข้างจะใหญ่นะครับคือใหญ่แบบมีความยาวมากๆนะครับอย่างเงี้ยความยาวส่วนนี้นะซึ่งความยาวแบบนี้มันจะเป็นปัญหาในการตัดสายสำหรับการที่มันให้ buckle มาแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาจะไม่มี micro adjust มาให้นะจะมีแค่ลิงก์ยาวแล้วก็ลิงก์สั้นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องลองเอามาสับไปสับมาเปลี่ยนกันดูนะครับว่ามันจะพอดีข้อมือเราไหมนะครับถอดลิงก์ยาวใส่ลิงก์สั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูอะไรแบบนี้อันนี้สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากให้มันปรับได้ละเอียดมากกว่านี้หรือว่าอาจจะให้ลิงก์เล็กเนี่ยมามากกว่านี้สักอีกสักข้อ2ข้อเป็น4ข้อเล็กแบบนี้ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือเรื่องฝาหลังนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ฝาหลังเขาอะโอเค มันเปิดโชว์เครื่อง Caliber 80 มานะครับ แต่ว่าสังเกตดูว่าขอบด้านนอกของเขาอะมันจะมีการเล่นดีไซน์เป็นแบบเหมือน slope ลงไปแบบนี้นะครับ คืออารมณ์เหมือนว่าด้านหลังมี chapter ring ของตัวหน้าปัดนาฬิกาอยู่นะครับ คือที่มันจะมีเขียนตรงนี้ว่าเป็น silicon balance spring นะครับ Caliber 80 มีคำว่า Mido อย่างเงี้ย มันเอียงๆลงไปอะแล้วมันไปเชื่อมต่อกับขอบโรเตอร์ที่มันหมุนได้พอดีอะซึ่งแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะครับ แล้วก็มันทำให้ตัวเครื่องมันดูมีดีไซน์ดูเท่มากๆอะทั้งๆที่ตัวเครื่องจริงๆ คือก็ขัดเงามาสวยประมาณนึงแล้วนะ แต่ว่าพอมาเจอตัวขอบดีไซน์แบบนี้ปั๊บเนี่ยผมยิ่งประทับใจมากขึ้นไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่อยากให้มีบนนาฬิกา Mido ทุกเรือนเลยนะ ดีไซน์ตัวเครื่องด้านหลังที่มันเว้าลงไปเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะครับ คือแบบสวยอะชอบมากๆเลยนะครับ นั่งมองได้เพลินๆเลย แล้วก็ยิ่งเวลาเราเห็นโรเตอร์มันขยับนะครับโอ้โหมันดูเป็นเครื่องชั้นสูงมากๆนะครับ การเปิดฝาหลังมาแบบนี้นะครับสำรองพลังงานได้ 80 ชั่วโมงนะครับ ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยทำได้ 10 บาร์นะครับ อันนี้ก็มาตรฐานนาฬิกา Mido เลยนะครับ ก็แช่น้ำโดนน้ำได้สบายๆเลยนะ ไม่ต้องห่วงอะไรเยอะเลยอ่ะมาขึ้นข้อกันหน่อยนะครับ ข้อมือผม 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะ จริง ๆ ยังตัดสายออกได้อีก 2 ข้อเล็กนะครับ อันนี้ก็คนที่ข้อมือประมาณสัก 5 นิ้วถ้วนก็ยังใส่เรือนนี้ได้นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่จริงๆ เคสไซส์ใหญ่ แต่ว่ายังใส่ได้ง่ายนะ เพราะว่า lug to lug ยังไม่ได้กางเวอร์มากนะครับ แล้วก็ตัว end link เนี่ยทำมาดีนะครับ อันนี้ต้องชมเลย เพราะว่าจะมีความแบบ slope เอียงโค้งลงมาได้แบบช่วยเหลือคนข้อมือเล็กได้มากๆนะครับ ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะ ยิ่งเวลามองจากด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี slope ที่มันแบบโค้งลงมาเลยอะทำให้แบบคนข้อมือเล็กก็ใส่สวยนะครับ แล้วก็คนข้อมือใหญ่ก็สบายมากแน่นอนครับ feeling การอยู่บนข้อมือถือว่าโอเคนะครับ คือไม่ได้มีน้ำหนักถ่วงมากเกินไป แล้วก็การรัดกระชับข้อมือโอเคมากๆนะครับ สายใส่สบายนะ ด้านหลังมันโค้ง slope เข้ากับข้อมือได้ดีนะครับ ภาพรวมถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่เป็น casual watch ใส่ได้ทุกวันอะ everyday use ได้สบายมากนะครับ ใส่ไปทำงานใส่ไปออฟฟิศอย่างเงี้ยสบายๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องสีเขียวเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสีที่อาจจะต้องลองดูการแต่งกายเรานิดนึงนะครับ คือมันจะไม่ใช่สีที่มัน match กับทุกลุคได้ขนาดนั้นนะ คือถ้าเกิดจะเอาทางการมากๆ หรือว่าจะเอาแบบเรียบร้อยสุดๆเลยอะเขียวนี่มันอาจจะดูมีความแบบวินเทจติดมีความสีแปลกตาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดไปเทียบกับน้ำเงินหรือดำนะครับ แล้วก็พอมันให้ตัว lume สีครีมๆมาแบบนี้มันก็ได้ look กลิ่นอายย้อนยุคมาค่อนข้างจะเยอะมากกว่าเรือนอื่นๆนะ จริงๆ Mido Multifort M เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็น marker ธรรมดาด้วยนะครับ ไม่ได้มีเลข 1269 มาให้นะครับ ก็จะดู modern ขึ้นนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบกลิ่นอายความวินเทจความย้อนยุคคู่สีเขียวๆ แล้วก็ครีมๆอย่างเงี้ย ก็ไปลองดูสีอื่นๆได้นะครับ มีให้เลือกหลาย option เหมือนกัน แต่อันเนี้ยก็เป็นอีกเฉดหนึ่งที่ทำมาได้เด่นดีนะครับ แล้วก็การเล่นแสงสีเขียวเนี่ยมันดูมีเอกลักษณ์มากๆเลยของรุ่นนี้นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ แล้วก็คนที่ต้องการนาฬิกาที่แบบไม่อยากจะมาเสียเวลาตั้งเวลามาก ไม่อยากจะมาต้องลุ้นนะครับว่าวันนี้มันจะเดินตรงไหมทิ้งไว้นานๆมันจะเพี้ยนเยอะหรือเปล่า นาฬิกาตระกูล chronometer เนี่ยจะช่วยเคลียร์ปัญหาแบบนี้ออกจากสมองเราได้เยอะมากๆเลยนะครับ คือผมเองอ่ะมีนาฬิกาตระกูล chronometer เยอะนะ แล้วก็มีแบบไม่ chronometer เนี่ยเยอะกว่านะครับ เวลาผมจะหยิบนาฬิกา chronometer มาใช้อ่ะ มันจะรู้สึกสบายใจอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาคอยแบบ เอ๊ะ มันจะเพี้ยนเยอะไหมนะ เราต้องมาเทียบกับมือถือไหม ก็คือหยิบขึ้นมาใส่เสร็จปั๊บเนี่ย เอาขึ้นข้อปั๊บ เวลาดูเวลาก็ดูเวลาไปเลย ไม่ต้องมาคอยเช็คอีกทีนึงว่าอ่ะมันเพี้ยนขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นไม่ใช่ chronometer ก็ต้องมาคอยแบบเช็คก่อนทีนึงนะครับ ตอนที่หยิบขึ้นมาใส่ว่าอ่ะมันเดินไปประมาณไหนละ มันช้าหรือมันเร็ว ปรับเวลามันซะหน่อยนะครับ เสียเวลากับมันสักประมาณนาที 2 นาที แล้วค่อยออกจากบ้าน หรือว่าค่อยดูเวลาในวันนั้นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า chronometer เนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากจริงๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเริ่มต้นจากตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าราคานี่ถือว่าไม่แรงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆเรือนเนี่ยมันจะมาพร้อมระบบที่ถอดสายได้ง่ายมากนะครับ เป็นที่บีบแบบนี้เลยนะครับ พอเราบีบเสร็จปั๊บเนี่ยก็สามารถยกออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ คือเปลี่ยนสายได้ง่ายสุดๆ ซึ่งสายของเรือนนี้อยู่ที่ 22 มิลนะครับ อาจจะดูค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะ สายที่ผมอยากจะมาลองเนี่ย อยากลองเป็นสายเขียวๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าหน้ามันเขียวอย่างเงี้ย ก็ลองไปทางเขียวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปหลบละ ซึ่งจริงๆคู่สีที่มันเข้ากับตัวหน้าปัดเนี้ย มันก็ยังมีสีน้ำตาลด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นสายหนังวินเทจน้ำตาลอย่างเงี้ย ผมว่าก็ไปด้วยกันได้ดีนะ แต่อันนี้ลองแบบเขียวๆไปเลยนะครับ จะได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไงนี่ ออกมาก็สวยเลยนะ ผมว่ามันดู Sport ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูย้อนยุคมากเท่าไหร่แล้วนะครับ พอได้สายที่หน้าตา modern แบบนี้มาช่วยเหลือ นี่อยู่กับสายยางนะครับ โอ้โหนะฮะ ได้นะ ผมว่าใส่กับสายยางแล้ว work มากเลยนะครับ ก็ใครที่ซื้อเรือนนี้ลองดูเป็น option ได้นะ ผมว่าเข้ากันมากๆเลย ดูมีความเขียวคุมธีมนะครับ แล้วก็กลิ่นอายนี่ดูแพงขึ้นประมาณนึงเลยเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ทำไมนะ พอเปลี่ยนเป็นสายยางแล้วแบบสีเดียวกันนะมันดูเป็นเนื้อคู่มากๆเลยไปด้วยกันได้ดีมากๆนะครับ feeling นี่คือดีสุดๆ แล้วก็ใส่สบายมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ลองดูเป็น option นะครับสำหรับสายยางนะ ส่วนราคาเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 48,500 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีขายที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับ หรือว่าจะช็อป Mido ในห้างก็ได้นะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ